มันกว้างดี จะได้ไม่ต้องมีใครไปไอ้นี่กับเรา เราก็ต้องพกไอ้นี่อยู่ดีนี่หว่าแม่งเอ้ย
อันนี้ใครพี่เต๋าจะปล่อยเหรอเนี่ย
อันนี้ไม่ อ่ะพักต่อแล้วนะ พร้อมเริ่มได้เลย ฝนไม่น่าปล่อย
ไม่เอา แต่เขาบอกว่าพรุ่งนี้
<laughs>
รถตู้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  รถตู้
พร้อมไหมเอ่ย
ครับ
โหลพี่โอ๊ต พามาปกติ
อ้าวเหี้ยไม่อ๋อปกติว่ะปกติมา
โอเค ไป
อย่าลืมออกโอเคคือโอเค มันมีใส่อะไรก่อนปะวะ ก่อนปะวะ ลูกวงลูกผ้าปะ ตั้งแต่ลูกเลยก็ได้ เคยมี
เฮียปะ ไม่ไฟฟ้าป่ะประตู
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยถ้าหัวหมอนอยู่อย่างเงี้ยจะเปิดกระจกไม่ได้
อันนี้มันก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วพี่กระจกมีปัญหา
เปิดได้ ทำไมอ่ะ
ใช่ป่ะรอบก่อนที่ถ่ายอ่ะหรือว่าคนละคันวะ
รอบไหน
มีรอบนึงที่ ไม่ปิดกระจกอ่ะขนาดในรูปยังไงนี่เลยอันนี้เปิดได้แล้วเหรอเขาทำแล้วเหรอ
ได้ต้องได้สิ
ชื่อรุ่นว่าอะไรนะ
โบ Caravelle
โฟล์ Caravelle แล้วปีอะไรอ่ะ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยระวังนิ้วขาด
ปีอะไร ราคาเท่าไหร่วะ
โอเค
ทะเบียนตรงเนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะ
659,000 บาท
659,000 บาท
พร้อมกันไหม
พร้อมครับ
พี่โอ๊ตพร้อมไหม ผมก็ พี่โอ๊ต โอเคพร้อมเนาะ ตั้งอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ตั้งอยู่
โฟคาราเบล
on air อยู่เหรอ on air อยู่จริงปะเนี่ย ขอเข้านี้ก่อนแป๊บนึง แอคเราอ่ะยืนแอคเรา อันนี้ YouTube เออยืนเต้นรอ on air อยู่ ไลฟ์สดอยู่ด้วย โอเค3 2 1ไปครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพี่ขวัญกับน้องเปียโน
ค่ะ
นะคะทุกครั้งที่พี่ขวัญกับน้องเปียโนมาส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มแนวครอบครัว
ใช่
7ที่นั่งหรือว่าจะเป็นรถตู้
ค่ะ
VP
ค่ะ
นะคะเป็นรถที่นั่งสบายสบายสบาย
เพราะว่า on air ตั้งแต่
ค่ะ
นะ
เราเห็นใจไง คนที่แบบว่ามีครอบครัวเยอะ
ใช่
แล้วก็แบบมีเด็ก
ใช่ค่ะ
มีลูก มีหลาน มีตา มียาย
วันนี้มาแนวผู้บริหาร
เจ๊เอ้ย
ค่ะ
มาแนวระดับนายกนั่งมาแนวแบบรัฐมนตรีนั่งกันเลยทีเดียวนะคะ
เออ ค่ะ
ไม่ได้ปกติ
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะไม่ต้องถึงระดับนายกคุณก็ซื้อรุ่นนี้ได้
อืม
เพราะจากป้ายแดง4ล้านบาทวันนี้เหลือเพียง
เสียงเป็นไงบ้างเสียง
659,000 บาทค่ะ
โอ้โห
โอเค
รถเยอะเกิน
เยอะไหมเยอะไหม
เมื่อกี้แอบไปดูมาทุกอย่างยังใช้ได้เรียบร้อย
สวยงามค่ะ
สวยงามค่ะ
คันนี้เหมาะกับการนะคะ คุยงานในรถ
อืม อ่า
เป็นรถที่อำนวยความบันเทิงในรถ
อ่า
เป็นรถที่ส่วนตัวในรถ
ค่ะ
เป็นรถที่สร้างทุกอย่างบรรยากาศในรถได้หมดเลยนะคะคันนี้นะคะโฟล์ค
ค่ะ
Caravelle ปี 2012 เครื่องดีเซลออโต้คันนี้นะคะ
อืม
ราคา 659,000 บาท
อืม
confirm นะคะปี 12 แท้ค่ะ
อืม อ่า
นะคะแล้วก็ดูก่อนนะคะคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าสวยระดับไหน
อืม มา
สีด้านนอกสีบรอนซ์
ค่ะ สีบรอนซ์อ๋อเทาบรอนซ์
สีผู้ดีอยู่แล้ว
ใช่ ดูแบบว่าหรูๆเนาะ ดูแบบว่าผู้บริหารแหละต้องใช้
ดูแลง่าย
อืม
นะคะคันนี้ไปไหนก็บ่งบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสีที่บ่งบอกถึงความแบบธรรมชาติ
อ่า ดูน่าเชื่อถือด้วยไหม
เป็น ใช่ค่ะเป็นสีโดย
อ่า
แบบธรรมชาติ
ค่ะ
ที่เดินทางไปไหนก็ไม่มองว่าแบบไปดีลงานหรือไปอะไรนะคะเป็นแนวครอบครัวมากกว่านะคะคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภายในจาก4ล้านบาทนะ
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
เหลือ 659,000 บาทเป็นยังไงบ้าง
อืม
ไฟส่องสว่างสบายตามากๆเลย
อืม
นะคะ
โปร่งใสเรียบร้อย
ใช่ค่ะแล้วก็บางคนนะคะไปซื้อที่อื่นนะตรงนี้หายรู้ไหมแค่ตรงจุดนี้หายอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ขโมยเหรอ
1,500 บาทขโมย
อ๋อ
ขโมยนะคะเนี่ย
อย่าขโมยนะ
1,500 บาทนะคะ แค่ชิ้นเดียวสองฝั่งก็ 3,000
ตอนแรกก็ไม่ค่อยหรอกตอนนี้จะขโมยแล้ว
เออ
<laughs> พอรู้ราคาใช่ไหมสีสวยทั้งคันแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปเคลียร์สีนะคะ
เออ
และก่อนออกนะคะรถระดับหรูขนาดนี้
ค่ะ
พี่ขวัญกับน้องเปียโนจะต้องมีแว็กเงาเคลือบแก้วให้เลย
อืม อืมให้ฟรีไปเลย
ให้ฟรีไปเลยค่ะนะคะ
อืม
ใครที่จองกับพี่ขวัญกับน้องเปียโนนะ พี่ขวัญให้เลยเคลือบแก้ว2
ค่ะ
ครั้งเลย
อืมเยี่ยมมากสุดยอด
ให้เลยเพราะรถอย่างนี้นะ มันต้องนิดนึง
อาใช
นะ คะให้เคลือบแก้ว2
่
ครั้งเลย ส่วนไฟเนี่ยไม่มัวไม่อันนี้อยู่แล้วเลยสายใช้งานได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะถูกต้อง
มาอยู่ด้านข้างกันนะคะ
อา
นี่ปกติไฟคันอื่นนะคะโฟล์คาราเวลคันนี้
นี่
ไฟคันอื่นจะมีน้ำไปเลี้ยงปลาอยู่นะแต่คันนี้นะคะ
ใส่กริ๊ง อันนี้ไข่ใส่กริ๊ง
กิ๊กมากๆเลย
ใช่
มีน้ำมันก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์หรือเปล่า
นะคะ
เออ
มันไปอยู่ในหลอดอ่ะ มันกันน้ำหลอด อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้เลี้ยงปลาได้
อันนี้สวยเลยนะคะสวยเลย
อืม
ดูล้อก่อนล้อแม็กมีรอยไหมไม่มีรอยเลย
ค่ะ ไม่
คันนี้นะคะ พี่ขวัญบอกเลยนะ บางคันนะ มีรอยมีอะไรนะคะ
ค่ะ
เบียดฝาบ้างละ
อืม อา
เบียดขอบประตูบ้างแหละ เบียดอะไรบ้างละแต่อันนี้ไม่ต้องไปปัดใหม่นะคะ อันนี้สวยกิ๊บเลยนะ
อืม กริบมาก
มาดูค่ะ
นี่
ด้านบนนะคะ
ค่ะมา
คุณลูกขึ้นไปเลยค่ะนะคะ
ปุ๊บ
ด้านบนนะคะจะเป็นเบาะนิ่มมากๆนะคะ
ใช่
ลูกค้านะคะ ท่านไหนนะที่ชอบโฟล์ค Caravelle เป็นการส่วนตัวและไม่เคยได้ไปนั่งที่ไหน ไม่เคยที่ไหนก็ไม่ให้สัมผัส feel ในการนั่งหรือทดลองขับ
อืม
มาหาพี่ขวัญกับน้องเปียโนได้เลย
ค่ะ อืม
พี่ขวัญให้ลองเลยค่ะ
ให้ลองดู
การซื้อใช่การซื้อรถหนึ่งคันนะ พี่ขวัญเข้าใจอารมณ์คนที่เขาแบบ พี่ขวัญคือไปอ่ะ ขนาดป้ายแดงให้มองแค่โบชัว
อืม
แต่ไปบางเต็นท์โชว์รูมแทบไม่ให้เข้าใกล้รถเลยนะคะแต่ของเราเป็นไงคะ
อ๋อ
ให้ test drive เลยให้ทดลองนั่งเลย
อ๋อจับได้ ใช่
สัมผัส feel การนั่งเลยว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ด้านหน้านั่งคนข้างคนขับเป็นยังไงบ้างคะลูก
อืม นั่งสบายมากแล้วเบาะใหญ่ด้วยถ้าแบบใครตัวเล็กก็นั่งมานั่งอีกสองได้
เบาะใหญ่นิ่ม ได้ค่ะ ข้างในรถนะคะ
อืม
อันนี้คือเดิมๆมาก่อนนะ ก่อนจะออกพี่ขวัญมี clean ให้เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ดูเก๊ะนะคะ ใหญ่โตค่ะ
อืม
เก็บของนะคะดูก่อน